ทุกคนที่นี่คือมรดกโลกนะคะ ทุ่งไหหินสปป.ลาวที่มีอายุกว่า สามพันห้าร้อย ปีค่ะทุกคนค่ะให้ดู
อ่าดูหูดูที่เราเห็นตรงโน้นนะครับคือทุ่งไหหินนะครับอยู่ที่แขวงเชียงขวางหรือว่าเชียงขวางนะครับสปป.ลาวอุ้ยดาวหลุมระเบิด
อุ้ยตึง
นี่ตื้นไป <laughs> ไม่อันนี้คือหลุมระเบิดนะครับตั้งแต่สงครามนะครับผม
ป้า
เขามาทิ้งบนนี้เลยเหรอ
นี่นี่เดี๋ยวลุง
อันนี้อย่างนี้เฮ้ยอย่าบอกนะเอที่เขาว่าอย่างนั้นก็ แมนอยู่บอกว่าแมนทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยว่าเขาเอาไว้ใส่อะไรครับอันนี้
บางข้อมูลเพิ่นก็ว่าเอาเป็นไหเหลาบางข้อมูลเพิ่นก็ว่า
ก็สุสาน
เออ
มันแล้วแต่อันนี้นะคือผมผมไม่แน่ใจนะใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์หน่อย
ข้อมูล คอมเมนต์เนี่ยใครชอบประวัติศาสตร์นะลองมาเที่ยวได้ค่ะทุกคนจ๋าที่นี่ว้าวใหญ่กว่าโตดาวอีกทุกคนดู
เออ เขาห้ามปีนนะใหญ่มากเลยนะแล้วเขาเคลื่อนย้ายมายังไงเออเนี่ยแล้วงงที่ว่าเขาสร้างได้ยังไงแล้วก็เขาขนมายังไง
เออ เอาไว้ใส่อีหยังเออสบายดี
เออ ขายบางใดบางนี้วะ
สื่อปีแน่
อ๋อนี่คนเล่าหมื่นกีบต่างประเทศสามหมื่นห้าอันคอยคอยถามในข้างในมันไปจังใดนี่ขับรถเข้าไปเลยบ่
ไปจังใด
เอารถเข้าไปเลยก็ได้
อ๋อไอ้มันยางไกลบ่
ประมาณห้าร้อยเมตร เอารถขึ้นไปจอดถึงเลยก็ได้ มีบ่อนจอดรถอยู่ถึง
แล้วก็ยางเข้าไปเบิ่งได้บ่มองมองจอดกับมองยางนี่มันไกลกันบ่มองบ่ไกลกันบ่อ๋อ
ประมาณซาว
โอ้โอเค
อ๋อสามเมตรบ่ไก่
เอาบ่ไกลบ่ไกลอ๋อแสดงว่าอยู่น้ำทางเลยบ่ข้างทางเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเรามากับฝนวันนี้
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะอันนี้คือมรดกโลกนะคะธงไหหินค่ะทุกคนนี่
<laughs> อันนี้แค่ขุมหนึ่งก็คือ
คุ้มหนึ่ง
เนินที่หนึ่ง
ใช่อุ้ยอันบักใหญ่เลย
เขาห้ามปีนนะ
ห้ามปีน
ให้ดู
อายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปีค่ะทุกคนจ้ะ
อันอันอันนี้เป็นข้อมูลที่เราถามเข้ามานะ
ใช่ถามพี่ข้างอ่าถามพี่ข้างล่างมา
เดี๋ยวมาดูตรงนี้โอ้นี่ไงมันเป็นแบบนี้ อุ้ย มันใหญ่มากเลยนะ
อุ้ยใหญ่แห้งเลยนี่
อุ้ยดาวหลุมระเบิด
อุ้ยตึง
นี่ตื้นไป <laughs> ไม่นี่หลุมระเบิดของจริงนะ
บ่ระเบิดบ่
ปีพันเก้าร้อยหกสิบสี่ครับอันนี้สงครามนะครับตั้งแต่แบบสมัยสงครามเลยนะอันนี้คือหลุมระเบิดนะครับตั้งแต่สงครามนะครับผมดู
ป้า
เขามาทิ้งบนนี้เลยเหรอ
ป้า
หลุมใหญ่มาก
ใหญ่แห้งเลยนี่ใหญ่แห้งค่ะทุกคนจ้า
เป็นหลุมระเบิดสมัยสมัยสงครามสงครามเย็นนะทุกคนนะโอ้โหดู
ใครชอบประวัติศาสตร์นะลองมาเที่ยวได้ค่ะทุกคนจ๋าที่นี่หินธรรมศาสตร์เลยบ่
เออ ใหญ่มากเลยนะแล้วเขาเคลื่อนย้ายมายังไงเออเนี่ย
เออเข้ามาจังได
มันน่าทึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนคอมเมนต์หน่อยเขาเคลื่อนย้ายมายังไงแล้วเขาเอามาอยู่ตรงนี้ยังไง
แล้วทุ่งนี่ตรงนี้คือทุ่งหญ้านะคะทุกคนค่ะนี่นี่ไฮนี่ก็ใหญ่ลุงว้า ใหญ่กว่าโตดาวอีกทุกคนดู นี่
อ่ะดาวเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ใหญ่แห้ง
นี่ยังเล็กน้อยนะเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอีก
อุ้ยอันนี้สูงแห้ง
อาดาวมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
สูงกว่าเฮาเลยไหม
หนึ่งสองหูใหญ่มาก ทึ่งอ่ะคนโบราณนี่เก่งเนาะ
สามพันห้าร้อย ปีค่ะทุกคนค่ะมหัศจรรย์มากค่ะ เป็นมรดกโลกเลยนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือมรดกโลกเลย
อ่า อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ยดาวเรามาดูตรงนี้ trench line trench ก็แปลว่าอะไรนะ
คุ้ม เทรนแปลว่าอย่าง
สนามเพาะ
บอก
เออแสดงว่าเป็นการรบในสนามเพาะของสมัยสงครามในลาวเมื่อก่อน
อ๋อ
อ๋อนี่ครับ trench line ใช่ไหมทุกคนผู้ใดหูเนี่ยแม่นบางนี้แม่นสนามเพาะบ่หรือว่าอันนี้บ่
เขาเขียนว่าคุ้มอย่างนี่
เออ
มีหอดคุ้มระเบิดคุ้มเพาะ
มันมีอ๋อนี่ไงอะไรนะที่ที่เราเคยบอกเธอว่าอะไรนะเมื่อก่อนอ่ะจะมีสงครามลับในลาว
อ๋อ
จะมีทหารมารบกันที่นี่
แล้วทุกคนอันนี้คือคุ้มหนึ่งนะคุ้มสองญี่ปุ่นแห่งตะไล
เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอันนี้อันใหญ่เลย <laughs> ทุกคนที่เราเห็นตรงนู้นนะครับคือทุ่งไหหินนะครับสปป.ลาวเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน
ป้าดทงพุ่นแห่งตะไล
อ๋อนี่ไงขุมเขาเห็นขุมสองนี่
คุ้มสอง
ขุมสอง
เดี๋ยวพามาดูประวัติคุ้มสองคุ้มที่ใหญ่ที่สุด
โว้ขุมที่ใหญ่ที่สุดของทุ่งไหหินหนึ่งมันมีหลายโซนมีทุ่งไหหินหนึ่งทุ่งไหหินสองทุ่งไหหินสาม
ใช่ นี่นี่เดรุง
อันนี้อย่างนี้เฮ้ยอย่าบอกนะเอที่เขาว่าอย่างนั้นก็แมนอยู่บอกว่าแมนแมนอยู่บอกใช่เหรอไว้ไปเบิ้ง <laughs> ดาวกลัวดาวกลัวเขาบอกว่าหลุมฝังศพจริงไหมทุกคนมีใครรู้บ้างครับคอมเมนต์หน่อยพอดีผมอ่านไม่ไม่ค่อยออกมีโมอยู่เพิ่นเพิ่นตัดหญ้าอยู่เพิ่น
เฮ้ยถาม
<laughs> นี่มานี่มานี่มาเบิ่งนี้
ไอ้
ไปเป็นครับ <laughs> อ้าวไหวก่อนไหวก่อนลูกหลานมาเบิ่งมาอันนี้เด้อ
ขอไหวจ้ะ
<laughs> ดาวกลัวเลยครับจริงๆไม่เห็นแล้วไม่มีแล้วดาวเออใครจะเอาไว้ตรงนี้มาถึงแล้วครับทุ่งไหหินที่
บอก ทุ่งไหหิน
สปป.ลาว
ลุงบังบัง
<laughs> ไอ้เข้าเมืองก่อนมันไม่มีอะไรนะมีต้นไม้นี่มาดูเห็นไหม
บอก อ๋อ
เออนี่ครับอันนี้คือไหหินนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะ
ลุงมีเลขนั่นไหมนี่เห็นบ่เอ็น
โอ้
ศูนย์ สี่ หก
อ๋อแสดงว่าเขาทำไว้นี่ไว้ทำข้อมูลเป็นระเบียนไว้
บอก
เออว่ามีกี่อันมีอันไหนบ้างยังไงบ้างอันนี้คือด้านในไหหินแล้วฝนชุ่มฉ่ำมาก
นี่ทุกคน และทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือมีแต่ไหหินหมดเลยนะคะ
นี่ครับทั้งหมดนี้คือทุ่งไหหินเดี๋ยวพาไปไล่ดูเดี๋ยวพาไปไล่ดู
ป้า ทุกคนคิดว่าประมาณพันปีเขาเอาขึ้นมาได้จังใด
ประมาณ สามพัน กว่าปีแล้วอ่ะ
เออ
เขาขนมายังไงเนี่ยผมสงสัยมากเลยนี่
เขาเอามาจังใด ถ้าใครรู้ที่มาคอมเมนต์หน่อยป้าเขาว่าคือสิมันเป็นลอยๆไห้พุ่นละเป็นพันไห้พวกถึงพัน
เยอะมาก คือมันไม่ได้มีแค่โซนนี้นะครับมีหลายทุ่งนะอันนี้แค่ทุ่งหนึ่ง
ใช่ โอ้
โอ้โหแล้วดูตรงนี้คือเต็มเลยนะ
เต็มไปด้วยไหหินค่ะ
<laughs> นี่คือผมทึ่งมากๆเลยว่าหนึ่งเลยเขาขนมาได้ยังไงสองใครเป็นคนสร้างและสาม
สามเอาไว้ใส่อีหยัง
แล้วเขาสร้างได้ยังไงเนี่ยเขาแบบแกะสลักยังไงสุดยอดมาก
เขาเอาหินมาเฮ็ดจังไดจังเป็นไหจังสีแล้วมันอยู่เดี๋ยวเป็นพันปีอ่ะ
เออ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่สู้รบนะ
เออ
สมัยก่อนสมัยสงครามเย็นวันนี้
บางข้อมูลเพิ่นก็ว่าเอาเป็นไหเราบางข้อมูลเพิ่นก็ว่าเป็นอิหยัง
ก็สุสาน
เออ
มันแล้วแต่ไอ้นี่นะคือผมผมไม่แน่ใจนะใครมีข้อมูลมาคอมเมนต์หน่อย
ข้อมูล คอมเมนต์เนี่ยนี่ นี่ทุกคน
แล้วดูนะเนี่ยเยอะมากเลยนะตรงนี้เป็นทุ่งเลยนะอันนี้แค่ทุ่งหนึ่งนะ
ใช่
จริงๆมีหลายทุ่งมากเลย
อันนี้จะเป็นไหน้อยถุงสองไหน้อยถุงหนึ่งนะที่เขาไปมาไหใหญ่
อ่า ใช่
เออ
ป่ะเดี๋ยวเราเราเดินกลับตรงนี้เลยนะใครมาเที่ยวที่สปป.ลาวนะลองมาได้นะอันนี้ครับทุ่งไหหิน
คือทุกคนอันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เรามาเที่ยวด้วยเราแบบได้แบบได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยนะคะ
อ่า แล้วเราจะเห็นนะแบบอะไรนะหลุมระเบิดเนาะโอ้เขามีถ้ำด้วยดาวตรงนู้น
อุ้ยมีทำซอยไหม
นู่นๆเขามีถ้ำด้วยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนู่นเห็นไหม เขามีถ้ำด้วยทุกคน
ห้องตรงว่าเป็นหลุมหลบภัยแท้เลย
ใช่น่าจะเป็นถ้ำแบบสมัยที่แบบใช้หลบสมัยนี่เลย
นี่นี่ หลุมหยังนี่
โอ้ยหลุมระเบิดเหมือนกันนี่ไง
ฮะ
หลุมระเบิด
โอ้
อันนี้คือหลุมระเบิดนะ
อีกแล้วบ่ มีสองหลุมพุ่นบ่
มีเยอะมีเยอะ
ป้า
นี่คือหลุมระเบิดสมัยสมัยสงครามเย็นนะครับทุกคน
ทุกคนคือแบบใครอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ลองมาอ่านข้อมูลที่นี่ได้แล้วก็ลองมาดูที่นี่ได้นะคะ
อ่า